เห็นเครื่องสำอางจึ้งๆทีไรใจละลายทุกที อยากรู้ลึกรู้จริง พัฒนาสูตรสำหรับเรา อยากสร้างแบรนด์เครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร แพ้ทางแพ็กเกจน่ารักน่ารักมาทางนี้ วิทยาศาสตร์เครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ DPU คือสาขาที่ใช่สำหรับน้อง ที่นี่น้องจะได้เรียนกับผู้เชี่ยวชาญตัวจริง ที่มีประสบการณ์ในวงการเครื่องสำอาง และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกว่า สิบห้า ปี แต่ละวิชาปังไม่ไหว ทั้งวิชาการตั้งตำรับเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร วิชาอาหารและโภชนาการเฉพาะบุคคล วิชาการตลาดการสร้างแบรนด์ และการเป็นผู้ประกอบการของธุรกิจสุขภาพและความงาม วิชากฎหมาย การควบคุมคุณภาพ และการขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์ เครื่องสำอางและเสริมอาหาร ว้าวมาก ได้เรียนในห้องแลบที่ทันสมัยตามมาตรฐานสากล และมี Pilot Plant ให้น้องๆได้จำลองการทำงานจริง เรียนครบวงจรตั้งแต่วัตถุดิบ พัฒนาสูตร ประเมินประสิทธิภาพและความปลอดภัย ไปจนถึงออกแบบแพ็กเกจเองเลย บอกเลยว่าที่นี่สนับสนุนให้น้องๆ ปั้นแบรนด์ของตัวเองได้ตั้งแต่ตอนเรียน เรียนจบต่อยอดธุรกิจทันที DPU ยังเป็นพันธมิตรกับบริษัทชั้นนำในวงการเครื่องสำอาง ทั้งไทยและเกาหลี เพื่อให้น้องๆ ได้ไปฝึกงานอีกด้วย จบมาพร้อมลุยสายงานได้หลากหลาย ทั้งในไทยและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นักวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ผู้ควบคุมกระบวนการผลิตและการประกันคุณภาพ ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายและการขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์ หรือจะเป็นนักการตลาดสายเครื่องสำอางก็เลิศไม่แพ้กัน สมัครเรียน DPU วันนี้ รับทุนการศึกษาและ iPad ทันที แล้วมาเป็นเด็ก DPU กันเยอะๆนะ